นี่
เหนื่อยแล้วสิ
ปั้นเข้ามานานแล้วชีวิตยังไงขอปั้นคนนี้หน่อยนะครับพจน์อานนท์
ค่ะ
โอ้โห มาเดี๋ยวมาเคลียร์นี่เลยมานี่เลยมาอ้าวมา
แหม
นี่
พูดก็พูดนะครับ
พูดไปเลยครับพูดไปเลยครับ
พูดตอนนี้ผมกลายเป็นคนเนรคุณไปแล้วเนี่ย
ทำไมล่ะ
ทำไมอะ
เขาเป็นคนปั้นผมมานะ
เฮ้ย
จริงป่ะ โอ้โห
โอ้โห
เต๋าเต๋า
ถามดีกว่าว่ามีความรู้สึกยังไงที่คุณเป็นพีทถึง4 ครั้ง เป็นพีทถึง4 ครั้งไม่นึกถึงพจน์อานนท์เลย
ไม่ตอนแรกไม่นึกฮะตอนแรกไม่นึกก็นึกว่าแหมดาราจ้าจ๋ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่มอริสเคนนี่หน้านั่นหน่อยเพราะว่าอยู่แฟลตเดียวกันเห็นกันทุกวัน
ไม่คุ้นเลยใช่ไหม
เห็นกันทุกวัน
บอกว่าคราวนี้เซอร์ไพรส์หน่อยคราวนี้ก็ไม่คิดถึงเลยเดี๋ยวกลับมาถึงเรื่องราวที่ไปที่ล่องแก่งเขาบอกโหดมาก
โหดครับเพราะว่าวันนั้นผมไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนเลย
ทีมงาน
เขา
นัดตี 4ตี 3 เนี่ยนะครับ
ไงเขาปลุกตลอดแล้วไง
แม่ผมกลัวตื่นไม่ทัน
กลับไปดูบรรยากาศตรงนั้นอีกทีหนึ่งไปที่แก่งหินเพิงไป
ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศน้ำสวยสดงดงามเอาเนี่ยขึ้นแล้ว
สวยนะน้ำเนิม
ดูรู้สึกว่าจะสุดจริงๆนะ
ท่าทางอ่อนเปลี้ยนะคะ
เดี๋ยวฟังน้ำเสียงคุณพจน์ดูที่ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อยครับ แต่สนุก มันจริงๆครับ
อันนี้ไม่ได้เสแสร้งเลย
เหนื่อยครับเหนื่อยครับไม่แต่ได้ออกกำลังดีนะได้ออกกำลัง
ไม่ได้เสแสร้งเลยนะ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นงานสัปดาห์ล่องแก่งหินเพลิงจังหวัดปราจีนบุรีขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพจน์อานนท์ด้วยนะครับ